ไซส์เจ็ดสิบกรัมค่ะ สามเทพผลไม้ฟรีซดรายนะคะทุกคนนี่นะมังคุดนะคือมังคุดฟรีซดรายทั้งชิ้นเลยค่ะ แล้วก็ทุเรียนนะทุเรียนคือชิ้นใหญ่มากทุกคนดู คือเหลืองแล้วก็สตรอเบอรี่คือลูกใหญ่มาก อือหือ มันเป็นแบบ กรอบ รีออกเปรี้ยวๆหวานๆอันนี้มังคุดนะ เป็นมังคุดจริงอ่ะทุกคน ดู อันนี้คือหวานธรรมชาติมังคุดมันจะมีความเปรี้ยวหวานในตัว อันนี้ทุเรียน ทุเรียนอร่อยมากพวกเธอ ไปตำ อืม ผมชอบทุเรียนสุดแล้วทุเรียนอร่อยจัด คือไม่เหม็นไม่ฉุน